งูครับพี่น้อง งูเขียวครับ ดูจากลาดเราตาต่างน่าจะมีพิษครับผม ครับสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับผมนี่เรามาตีผึ้งกันอีกแล้วครับ หลังจากที่ฝนตกมาสามสี่วันแล้วครับพี่น้อง ถือไว้หลายวันแล้วครับผมวันนี้ฝนก็ตกแล้วครับ โอ้ครับผมหมายในนี้ครับพี่น้อง ก็ตามตัวเพิ่งงานกินน้ำครับวันก่อนกินเสียตัวครับมากับรุ่นน้องครับพี่น้องคนนี้ก็ฝีมือประกาศครับผมปีนสูงสูงนี่โอ้โห ยังเด็กครับพี่น้องแต่ว่าแรงอึดเยอะกว่าผมครับผมปีนต้นไม้สูงสูงสบายครับผม เดี๋ยวเราก็ไปดูนะครับพี่น้องว่าผึ้งมันยังอยู่ไหมเพราะว่าที่ ที่หาดทรายไม่มีตัวกินน้ำแล้วครับพี่น้องนอกจากฝนมันตกครับต้องไปดูที่รังให้ชัดเจนนะครับผม เข้าไปเจอที่รังผึ้งนะครับ นี่ครับพี่น้องครับตัวนี้ก็ใกล้จะถึงผึ้งแล้วครับผมฝนก็ใกล้จะมาถึงแล้วด้วยครับ ลำบากมากครับผมรังนี้ รกครับ ผึ้งอยู่ในป่าไม้ป่อยครับพี่น้อง ไอ้ที่สำคัญมันเกาะกับต้นป่อยด้วยครับผม รกมากครับผม นี่ เมื่อกี้ครับผมมาถึงต้นผึ้งแล้วครับผม อยู่ลำไม้ป่อยครับพี่น้องนี่ครับเครื่องไม้ครับตามมาในอ้วยเลยครับผมมันกลับไปปักตีกุนไม่ได้ครับผม ดูต้นไม้ใบปลูกครับเดี๋ยวจะปีนนี่กันไปครับผม ไปเจอข้างๆรังผึ้งนะครับพี่น้อง อยู่ต่ำๆครับหมายนี้ ห่างจากดินประมาณไม่เกินสามเมตรครับผม ขวาก็ร้องนะครับผมไม่รู้ว่าผึ้งจะดุไหมครับ จันครับผม โอ้โห มาอยู่ได้ไงครับพี่น้อง นี่ก็เครื่องหมายเครื่องหมายครับผมทำไว้ครับ นู่นพึ่งอยู่แล้วไม่ปล่อยครับพี่น้อง ประมาณหนึ่งเมตรครับผมรัง เดี๋ยวเข้าไปดูกันครับผม ทีครับเพื่อนๆครับผมตอนนี้ควันก็ นำทางไปถึงรังผึ้งแล้วมาตันได้โบกครับพี่น้อง สูงมากครับรังนี้ครับผมโน่นครับ อยู่กับต้นไม้ไผ่นะครับ ไม่รู้ยากๆกว่านี้จะมีอีกไหมครับพี่น้องรังนี้มันยากมากเลยครับ ต้องปีนสูงครับผมต้องใช้ตอยหลายลูกเลยครับ โอ้โห โอ้โห นี่ครับพี่น้องเห็นกันไหมครับผม นู่นครับผมก้อนหัวน้ำครับอยู่นู่นครับ ให้โดนกวานก่อนครับพี่น้อง นี่เป็นตัวเลยครับพี่น้อง รังประมาณเม็ดกว่าครับผม อือหือ ใจกันไหมครับพี่น้อง ไม้ปล่อยมันแน่นครับพี่น้อง นี่เลยครับผม เป็นตัวๆนะครับพี่น้องโอ้โหสูงมากครับอย่างนี้ครับผมติดดินเลยครับพี่น้อง เอื้อมถึงครับผมแต่ว่าไม่รู้จะตัดได้ไหมเพราะว่า ไม้ปล่อยมันอยู่สูงไปครับผมก็นี่สุดเอื้อมเลยครับ เดี๋ยว จะบุกดูก้อนหัวน้ำให้เพื่อนๆได้ชมครับผม ถึงต้องใช้ไม้ช่วยครับจะดูก้อนหัวน้ำนะครับ โอ้โหน่าจะพอครับพี่น้อง โอ้ แห้วครับผม ไม่แน่ครับผมเอาไม้ตึงครับ ให้แน่ใจนะครับพี่น้อง รังใหญ่ครับผมแต่ว่ามันโผล่ได้ไงครับ นี่เลยนะครับผม พึ่งเกาะลำไม้ไผ่ครับพี่น้อง โอ้โห พอครับพี่น้องไม่มีน้ำหวานนะครับ นี่ครับผม ไปติดแล้วครับ โอตอนไปกินนะครับผมเนื่องจากไม่มีน้ำหวาน นี่ครับพี่น้องตัวครับผม ต้องให้ได้บ้างครับผมถึงจะไม่มีอะไรเลยครับผม ส่วนนี่ เราแอ้ก็ตดนะครับพี่น้อง มามาได้กี่ต้นครับมาไหม ที่ซากก็ไม่มี ก็เรียบร้อยครับผมท่านผู้ชมทั้งหลายครับก็รังนี้แห้วครับพี่น้อง ได้ตัวนึงครับผมกีสนไม่มีน้ำหวานก็ไม่มีครับผม ฝนมันตกทุกวันแล้วครับช่วงนี้ นี่เลยครับ ก็เหลือให้นะครับผมไม่เอาหมดนะครับเหลือให้เขาได้ตอดบ้างครับเพื่อปีหน้าจะมาลงบริเวณนี้ครับผม โอ้โหแต่ว่ายังดีครับผมที่ได้ตัวบ้างนะครับนี่ครับ ก็พอได้กินนะครับผมพาไป แกะตัวตำเมนูหรือว่าพาไปผิงกับไอ้เกลือรสดีอะไรก็ได้ครับ โอ้ใบตองครับกินอร่อยครับผม โอ้โห เดี๋ยวตักใส่ถุงนะครับ โอเคครับเพื่อนๆครับผมตอนนี้ก็ ลำเลียงรังผึ้งออกมาแล้วครับผม ได้เยอะมากๆครับผมรังนี้ น้ำหวานนี่ปลากลับไม่หมดเลยครับพี่น้อง แต่ตัวมันครับผม เพราะว่าน้ำหวานจักหยดเดียวก็ไม่ได้ครับพี่น้อง อีกแล้วครับผมรังที่สองแล้วครับที่ไม่ได้อะไรเลยครับผม ไม่รู้ทำไมครับพี่น้อง ไม่รู้ว่าฝนจะตกทุกวันหรือว่า แต่นี้ไม่มีเกสรก็ไม่รู้เหมือนกันครับ แต่ว่า เหี่ยวไปสองดอกแล้วครับพี่น้อง สองรังแล้ว แต่เมื่อวันก่อนที่ผมไปตีให้อาจารย์ผม ยังได้หลายขวดอยู่ครับพี่น้อง แต่วันนี้ ได้แค่นี้ครับ โอ้โห ลงมาถึง ในห้วยแล้วครับพี่น้องจุดที่กินน้ำนะครับ ดีนะครับผมที่ตามไปไม่ไกลแล้วก็ไม่ต้องปีนสูงนะครับผม นี่ถ้าตามไปไกลๆแล้วก็ปีนสูงๆด้วย รับรองได้เลยครับผมว่า คงจะหลาบจำแน่นอนครับผมบริเวณนี้ไม่มาหาแล้วครับปีหน้าครับผม ตอนนี้ก็เดินทางกลับแล้วครับพี่น้อง ฝนมาแล้วครับผม โอเคครับผม กลับก่อนนะครับ โอเคครับพี่น้องครับผมก็ตอนนี้เดินทางมากลับถึงรถแล้วครับพี่น้อง อ๋อรถจอดอยู่นี่นะครับ พึ่งก็ได้แค่นี้นะครับ ก็ คลิปนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้นะครับพี่น้อง ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่คอยรับชมและติดตามชมผลงานของผมมาโดยตลอดนะครับผม รังนี้อาจจะพลาดครับผม เราก็ไปลุ้นในรังต่อๆไปนะครับผมเผื่อว่าอาจจะมีน้ำหวานให้พี่น้องทุกท่านได้ชมกันอีกนะครับผม ก็จบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับผม สวัสดีครับผม